อ่ะสวัสดีครับพนักงานหล่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รับอะไรดีครับ
วันนี้เป็นเออวันนี้เป็นไงบ้างกับงาน Pop Mart ที่ที่ที่เซ็นทรัล
ครับก็ยินดีแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานกับทาง Pop Mart นะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็เขาเรียกว่าเปิด Wacky Mart
Wacky Mart ครับผม
ครับผมที่ชั้นชั้นล่างของเซ็นทรัลพาร์คนะครับผมแต่ว่ามีมีเป็นแบบ
ครับ ใช่ครับผม สาขาอีกสาขาหนึ่งใช่ครับชั้นสองใช่ครับ
อีกสาขาอีกสาขาหนึ่งเลยอยู่ที่ชั้นสอง
แสดงว่ามันก็ใหญ่กว่าที่เดิม
ใหญ่กว่าเดิมเพราะตรงนี้เขาจัดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น
อ่าฮะ
pop up store แล้วก็ใครที่แบบเอ้ยยังอยากซื้อแบบพวกของเล่นอะไรแบบนี้ก็มีชั้นบนอีกครับ
ใช่แต่ว่าความพิเศษของเอ่อ
ใช่ครับ
Wacky Wacky Mart เนี่ยคือเขาจะมีเขาเรียกว่าตัว limited อยู่
ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
ใช่
เมื่อกี้เปิดด้วยการเป็นพนักงานหล่อ
เออแฮชแท็กพนักงานหล่อมาแล้วอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ พนักงานหล่อบอกต่อด้วย
เขินไหมฮะเวลาเขาบอกพนักงานหล่อ
เอ่อเอาจริงผมชอบเป็นพ่อค้าครับ
เอาไม่ว่าไอ้นี่เขามี skill มีเรามี skill การขายของเหรอ
อะไรนะ
เรามี skill การขายของด้วยเหรอ
skill การขายของไม่มีครับ <laughs> มีแต่ skill ด้านอื่นๆแทนแต่ไม่ใช่ขายของ
ทำไม
แต่อยากฝึกอยู่เหมือนกัน
ทำไมอยากเป็นพ่อค้า
อะไรนะครับ
คุณจะบอกว่าอยากเป็นพ่อค้าใช่ไหมเมื่อกี้
อยากเจอคนอยากเจอคนเยอะๆใช่แล้ว
เอาเยอะๆอ๋อ
แต่ skill เต้นก็ฉ่ำอยู่เหมือนกันนะต้องบอกซีเลย
ยอด
ไม่นะเมื่อกี้
เอ้ยว่าไม่ได้
ไม่เออว่าไม่ได้ แล้วตีเป็นไงบ้าง
ครับ
skill การเป็นพ่อค้าของเราเป็นไง
เอ่อถ้าให้พูดคุยพอได้ครับพูดคุยก็คือถ้าพูดกับลูกค้าอะไรแบบนี้ได้ครับผมใช่ครับ
กับการที่ได้มาทำทดลองการเป็นพ่อค้าวันนี้เป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่าอันนี้ลูกค้าค่อนข้างเยอะถ้าเราจะต้องมาพูดแบบแอบแอบเขินอยู่นิดนึงถ้าต้องพูดเยอะๆครับผมใช่แต่ก็ดีใจครับดีใจที่ได้มาของ Pop Mart ด้วยครับก็เป็นครั้งแรกครั้งแรกที่พวกเราสองคนได้มางานของ Pop Mart ด้วยซึ่งของผมอ่ะคือก็ซื้อพวก Pop Mart อยู่แล้วแหละก็ซื้ออุดหนุนเขาอยู่เรื่อยๆครับผมใช่
อย่างนั้นฝากหน่อยสำหรับ Pop Mart สาขา
ครับผมก็ขอฝากเอ่อ Wacky Mart Pop Up Store ที่นี่ด้วยนะครับ ที่ Central Park ใครที่กำลังหาของเล่นหรือว่าเอาเป็นเป็นของฝากก็สามารถแวะมาดูที่นี่ได้เลยนะครับ ที่นี่ก็จะเปิดอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเป็น
ใช่แล้ว
Pop Up Store แล้วก็จะมีสาขาที่
ทำงาน
สาขาข้างบนอีกใช่ไหมครับ ชั้นที่สองยังไงก็สามารถมาดูได้เลยนะครับ
ใช่แล้วครับ ใครที่กำลังแบบเขาเรียกว่าหาของขวัญให้กั่บคนที่คุณรัก
ใช
ลูกพ่อแม่พี่น้องแฟนภรรยา
อืมอืม
ใครก็ตามนะครับ
ของเลย
<laughs>
เรียกว่าเอาจริงๆเรียกว่า Pop Mart ตอนนี้ถือว่าเป็นแบบของที่เอาไว้ให้เอาไว้ให้คนที่เรารักแล้วก็เขาสามารถมีความสุขได้
ใช่ครับผม
คุณหมอสะสมด้วยปะ
อะไรนะครับ
สะสมด้วยปะของ
ผมสะสมเพราะว่าน้องสาวผมชอบ
art toy เนี่ย
แล้วก็เพื่อนหลาย
อืม
ๆ คนผมก็ชอบ
มีตัวไหนที่ชอบเป็นพิเศษไหมสำหรับคุณหมอ
ตัวที่ผมชอบ แต่ก่อนผมก็ชอบลาบูบูนั่นแหละ แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็มาเล่นมอลลี่ ใช่แล้ว
มีเยอะอย่างคะที่บ้านเต็มห้องยัง
ก็พอสมควรครับพอสมควรครับผม
พี่ซีแหละพี่ซีแหละพี่ซีเราขาย
อ๋อ
art toy ด้วยป่ะ
เยอะครับเยอะเยอะเลยเพราะว่าคุณแม่ก็เล่นด้วยครับ
อ๋อเหรอ
เล่นแบบพวกตัวมอลลี่พวกลาบูบูแล้วก็พวกคลายเบบี้อะไรแบบนี้ก็จะ
นี่เราชอบ
ค่อนข้างเยอะ
เราชอบตัวไหนเป็นพิเศษป่ะตอนตัวซี
ถ้าโดยส่วนตัวแต่ก่อนอ่ะชอบลาบูบูก็จะเก็บคือแฟนคลับให้มาก็แบบเก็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 บแล้วหลังๆเนี่ยซื้อเป็นตัวแบบพวกมอลลี่ที่เป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวพันเปอร์เซ็นต์อะไรแบบนี้เก็บไว้ที่บ้านครับเพราะว่าคุณแม่ก็ คลั่งพอสมควรคลั่งพอสมควร
มีมีได้ตัว secret กันบ้างไหมสองคน
อะไรนะครับ
ตัว secret กันมีได้กันบ้างไหม
เคยได้อยู่รอบหนึ่ง
เอาเอางี้เอาจากใจนะตัว secret ในใจผมมีแค่ตัวเดียว
เออ เอาฮะเอ
<laughs> อ่า
อเอาตัวไหนเออ
อโวเชีย
เออ
เอา
ตัว secret สำหรับผมมีแค่มีแค่ตัวเดียวแต่ว่า
เออ ตัวเดียว
เออ
ตัวที่เป็นแบบในใจเนี่ยมีหลายตัว
เออ
มีหลายตัว Pop Mart ก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่ครับผม
อ่า
แต่ว่าตัว secret ขอขอยกให้ลูกผม
อืมอ๋อเดี๋ยวลูกจะออกงานแล้วนี่มึงกี่วันเนี้ยเออ
ใช่ครับ
อ้าวผมมีคุณคุณรู้ตารางงานลูกผมด้วยเหรอ
รู้สิเออ
ผมยังไม่รู้เลยครับ
ไงว่าลูกสัมภาษณ์ด้วย
เออ เออใช่คนคนคนสอนลูกยังไงเรื่องการไปสัมภาษณ์เนี่ย
ลูกผมต้องสัมภาษณ์ด้วย
ใช่ train ลูกยัง
รอสัมภาษณ์พร้อมลูกเหรอ
ใช่ไม่ลูกสัมภาษณ์ของโฟกัสซัง
ไม่
อ๋อ
ต้องต้องสัมภาษณ์พร้อมกันกับโฟกัสทางเราเราเรา
อ๋อ
train ลูกยังจะต้องสัมภาษณ์สื่อครั้งแรกเนี่ย
อ๋อ ผมว่าเขาเขาเอาตัวรอดได้เขาเอาตัวรอดได้
ฮะ
หมอ
ในหัวในหัวมีคำว่าอะไรอยู่วะมีเป็นสองพยางค์อะ
เออ เออ
แต่ไม่อยากพูดออกมา
จริงๆลูกเราแบบลูกเราเป็นไงบ้างถ้าแต่สไตล์ลูกเราเป็นไงบ้างเวลาออกงานเราเป็นห่วงไหม
ฮะ ผมผมไม่ผมไม่ค่อยเป็นห่วงเขาผมเป็นห่วงคนรอบตัวเขามากกว่า
ยังไงลูกเรามันทำให้คนรอบตัวมีความสุขยังไง
มีความสุขและความทุกข์ไปพร้อมๆกัน
เออยังไงยังไงอธิบาย
เออ
อะไรนะ
มาความสุขคืออะไรของ
ผมว่าผมว่าทุกอย่างมันออกมาทางภาพแล้วมันไม่จำเป็นต้อง
อ่า
อืม
อธิบายอะไรอีกภาพหนึ่งภาพหนึ่งคลิปแทนล้างความหมายครับ
เออ
บอยอะนะ
อะไรนะครับ
บอยอะนะ
โอ้หลายอย่างนอกจากบีบอยก็มีเยอะพี่ เยอะ
ถ้าลูกเราไม่ธรรมดานะ
อะไรนะครับ
คิดว่าลูกได้ใคร
เออใช่กระถางลูกได้ใคร
อืม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ตีว่าไงตีว่าไงกิมตีว่าลูกได้ใครรับมากมากไปมากที่สุด
โอ้โห ก็คละคละกันไปครับได้ ครึ่งหนึ่งจากผมครึ่งหนึ่งจากเฮียแล้วกันครับใช่ก็มีความดื้อความซนแต่ว่าก็ยังอยู่ในกรอบอยู่ในกรอบ
เออ อ่าอ่าอยู่ด้วยก่อน
ใช่ครับผมยังควบคุมได้ ใช่ครับ
จริงๆเพลงเขายากไหมลูกเราเนี่ย
ไม่ยาก
ไม่ยากผมไม่ได้
<laughs> ไม่ยากผมไม่ได้ train
train อะไรเลย
ไม่ได้เทรนเลย
<laughs> ไม่ยากผมไม่ได้ train <laughs> ใช่ครับผม
มาถึงซีรีส์กันบ้าง
ครับผม
ครับ
เป็นไงบ้างใกล้ใกล้จะใกล้ อี พี อี พี หกเลยเนาะ
ครับ
อี พี หกแล้วครับผมอาทิตย์นี้เป็น อี พี ที่เจ็ดละ
เออเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วมั้ง
อี พีที่เจ็ด เกินครึ่งทางแล้ว
ใช่
แล้วเป็นไงบ้างกับเรื่องนี้สำหรับ
ครับผม ก็ดีดีครับผมก็กระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยแล้วก็คือแฟนๆเขาก็คอยเอาใจลุ้นทุกๆ อี พี เพราะว่าน้องอินทุคือเขาเขาก็ร้องไห้เกือบทุก อี พี เขาก็เลยเออเป็นกำลังใจช่วยใช่ครับผมแล้วก็ ผมว่าเฮียจิมอะทับฟ้าในเรื่องนี้คือมีเสน่ห์มากๆมีเสน่ห์มาก
หมอทับฟ้านี่ตกคนได้เยอะมากใช่ไหม
ๆผมว่าตกตกคนได้เยอะมาก
ตกในทางไหนครับพี่
ทางที่ดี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 
ดีดีเฮ้ยหมอหมอทับฟ้ามีเสน่ห์ไง
เออ
มีเสน่ห์ตอนเมา
เออ
เอาละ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 พูดเองนะพูดเองนะพูดเองนะ
อ่าถามถามเรื่องฉากเมาเลย
ใช่
ถามเรื่องฉากเมาเลย
เออยังไงคะ
เออ
อะไรครับ
อ่ะเดี๋ยวเธอซีรีส์อีกนิดนึงเป็น
ฉากเมา
ครับ
ไงบ้างกับการการเดินทางมาเกินเกินครึ่งแล้วสำหรับเราหมอจิม
การเดินทาง คือเอาเรียกว่าตอนนี้เส้นเส้นรักเส้นรักของของตัวละครเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะอิ่มฟูเลยทีเดียวนะผมเรียกว่าเอาเอาตรงๆก็คือเรียกว่าหมอน้ำฟ้าก็คือจีบอินทุติดแล้วแหละ
อ่า
อืม
อ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่เคยพลาด
อ่า
เออเขาเขาฟ้าไม่เคยพลาดเหมือนกัน
เออ
ครับถ้าเขาจะเล็งใครเนี่ยก็ล็อกเป้าแน่นอนโดนเต็มโดนเต็มเต็ม
อ่านั้นมองเหมือนคุณข้างๆมีอะไรในใจ
ครับผม อะไรนะ
เขาบอกเขาล็อกเป้าแล้ว
ไม่มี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 ครับไม่มีครับ
หลบเก่งแค่ไหนก็โดนเต็มเต็ม
เออ
นี่คือนี่คือทัพฟ้า
น้องซีการันตีไหมว่าเขาแพรวพราวขนาดนั้นเลย
ใช่แล้ว
<laughs> ก็ตอนตอนเล่นอยู่ในซีนก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่นะครับค่อนข้างใช้ได้เลยใช่ครับผม
ล่าสุดล่าสุดนอกซีนไหม
หืม
อะไรนะครับ
มันมีช็อตที่เหมือน improvise ใช่ไหมของหมออ่ะ
อ๋อ
ที่ผ่านมา
พี่อยากพูดถึงช็อตไหนแล้วครับผม
ที่พูดถึงช็อตที่กินโออิชิ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็
ครับ
<laughs> คือคือไม่ได้ improvise บท
อ่า
แต่ว่าด้วยความที่บทมันเป็นแบบนั้นด้วยแล้ว action เราก็เลยต้องต้องเขาเรียกว่าคือคือมันเล่นไปขนาดนั้นแล้วอ่ะหมายถึงว่าก่อนที่มันจะขึ้นไปเขาเรียกว่าคร่อมอะเนาะ
อ่าอ่าอ่า
ขึ้นไปคร่อมอินทุก่อนที่ดาวฟ้าจะไปคร่อมอินทุอ่ะมันคือก็เล่นไปขนาดนั้นแล้วว่าอ้าวไม่หลบด้วย
เออ
แล้วเขาก็สู้มือเราฮะ
อ่า
แล้วบทบทต่อไปมันก็ต้องพูดว่าเอ้ยพี่เป็นหมอวิกฤตนะต้องใช้ยาแรงนิดนึง
อื
อ่า
ม
แล้วมันก็อ่ะมันก็แล้วยาแรงมันต้องยังไงอ่ะถ้าถ้าเราพูดแบบนั้นแล้วถ้า action มันแบบ action มันเก้ๆกังๆมันไปไม่ถึงตรงนั้นมันก็มันก็ไม่ใช่ยาแรงแล้วพี่
อ่า
อืม
เราเราต้องเอาให้ถึง
เราก็เออเราก็ต้องใส่ใส่ยาแรงให้นิดนึงใช่แล้ว
ใช่ครับผม
น้องเสียคะ
เป็นไง คุณรับยาเป็นไงฮะ
ยามันแรงไปครับผม <laughs> ยามันแรงไปแต่ว่าเราเราก็สู้คือตัวอินทูมันสู้อยู่แล้วอ่ะมันไม่ไม่ไม่ถอยอยู่แล้ว
อ่า
ยังไงเจอแบบเนี้ยเขาเขาแบบชอบใส่เลยใช่ครับผม
เอาติงเอาติง
อีกเรื่องเลยเมื่อกี้ที่หมอบอก
พูดเลยงานเอาติง
เรื่องเมา outing เป็นยังไงบ้างคะน้องซี
โดนจี้ยับเลย
ผู้เห็นเหตุการณ์
เป็นเหตุการณ์
<laughs> เอาสิ
เกิดได้ครับพี่หมอ
มันเกิดอะไรขึ้นคะ
ไม่ outing ก็เป็นงานสังสรรค์ของบริษัทครับทุก
อ่
อืม
คนก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นรักกันมากขึ้น
า
อ่า
ใช่แล้วครับ
อืม
แล้วก็
ก็นี้ครับแต่ว่า
เราหลุดนิดนึง
มันแค่บังเอิญว่าเป็นวันเกิดผมพอดีแค่นั้น
ใช่วันเกิดเขาพอดี
เขาอาจจะจำอะไรไม่ได้น้องซี
เฮ้ยผมจำอะไรได้หมดพี่ผมไม่ได้อาจ
เรา จริงเหรอ
จริงอะ
จะผม
เอาเอาหมอหมอจำได้หมดเลยเหรอว่าทำอะไรไปบ้าง
อ่ะหมอทำอะไรบ้าง
เดี๋ยว อะไรนะครับ
หมอทำอะไรไปบ้าง
ทำอะไรไปบ้าง
เฮ้ยก็อย่างที่เห็นเนี่ยมันก็เห็นกันหมดอยู่แล้ว
เออ
ครับ
น้องซีเป็นยังไง
เกิด
อะไรนะครับ
จังหวะที่เขากระโดดขึ้นเวทีมาด้วยเท้าเปล่า
ก็แอบตกใจ วันๆอยู่นิดๆครับวันๆเพราะว่าเราไม่เคยเจอร่างนั้นมาก่อนใช่นอกจากในซีรีส์แล้ว <laughs> ร่างนั้นก็เป็นอีกร่างหนึ่ง
พี่ งานสังสรรค์บริษัทผมบอก
เออมัน มันต้องปล่อยมันต้องปล่อย
พี่ถาก็เท้าเปล่าได้
เออ
พี่ถาก็เท้าเปล่าได้แต่เขาแค่ เออ เขาแค่ต้องเก็บเก็บทรงนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอย่างพวกผมอาจจะไม่ต้องเก็บแล้ว
เออ
ใครจะว่าซีอาจจะเท้าเปล่าก็ได้อยู่นะนะแค่เขาถ่ายไม่ติด
เอ้ย ไม่ภาพภาพไม่หลุดมาภาพไม่หลุดมาภาพไม่หลุดมา
เออแต่จังหวะตีลังกานี่คือที่สุดแล้วตีลังกา
ครับผม
เออ
สุดยอด
เพลงคือเพลง Happy Birthday มันจะจบแล้วไงพี่
เออ
ผมอ้อมไปมันไม่ทันแล้วไง
อ่าตีลังกาขึ้นไปเลย
เออ
มันก็ต้องขึ้นแล้วตรงนั้น
เออ
แต่จำได้ใช่ไหมว่าเราทำอะไรลงไปบ้างหรือว่ามาเห็นทีหลัง
ได้พี่จะให้ผม repeat ผมก็ยังทำได้แต่พอดีสถานที่มันไม่เอื้ออำนวยดิน่าเสียดายเนาะ
อ่ะแล้วถึงช็อตที่แบบว่าอ่ะสุดท้ายแล้วมีเสียงเรือจีบเราพี่จ๋าคุณซอฟหน้าเวที
อืม
เป็นยังไงบ้างตอนนั้น
ไม่มีอะไรครับก็เล่นไปตามน้ำครับ
เออ
ครับครับ
ตกใจไหมน้องซี
ไม่ตกใจครับเฉยๆครับผมเฉยๆอยู่แล้วเฉยๆใช่
โอเคนะ
ครับผม
อ่ะ เสร็จพอดีโอเคครับโอเคครับ
อ่า โอเคครับ ยังไงก็
ฝากละครฝากซีรีส์หน่อย
สาม ได้ครับยังไงก็ขอฝากทำนายทายทัพนะครับ My Magic Prophecy ก็จะ on ทุกวันอาทิตย์นะครับ เวลาสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ แบบ uncut เลยทางวิวนะครับสี่ทุ่มครึ่ง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆตัวละครในซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็ขอฝากอีกงานหนึ่งนะครับผมก็เป็นเอ่อ
อ่าครับผม
My Magic Prophecy Lucky Love Fan Party นะครับผมก็จะจัดตรงกับวันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว
Lucky in Love ครับผม
แต่ตรงกับ Final อี พีครับผมที่
ใช่ครับผม
เอ็ม ซี ซี Hall The Mall Life Store บางกะปินะครับผมเดี๋ยวจะขายบัตรวันที่
ครับ
เจ็ด กันยายนนี้แล้วนะครับผมก็
เจ็ดกันยายนนี้ใช่ครับผม
รอรอกันที่หน้าคอมพิวเตอร์ให้ดีๆ
ใช่ครับ ก็สามารถกดบัตรกันได้นะครับ ที่ทางทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์เวลา สิบโมงตรงเวลาเจ็ด
อืม
เจ็ดกันยาเอ้ยวันที่ เจ็ดกันยายนครับผม
วันที่ เจ็ดกันยาครับครับผมแล้วก็สุดท้ายนะครับฝาก
ฝากด้วย
Pop Mart ด้วยนะครับผม
ใช่ครับผม
สุดท้ายพี่ขอคาถาอะไรคะกดบัตร
การทำบัตรหน่อย
ครับ โอ้ยผมว่าแม่แม่กดกันได้อยู่แล้วครับ ไม่น่าห่วง มือไวกันอยู่แล้ว ไว้ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว
ล่าสุดก็ให้หวยไปแล้ว
เออ
คาถานี่อาจจะต้องไปหากันเอาเอง
<laughs>
เอาเงินถูกหวยแหละมาซื้อบัตรพี่เอาเงินถูกหวยมาซื้อบัตร อะไรนะ ผมไม่ได้ซื้อ
เออ
จะออกเหรอออกมือ
นะ
ออกทุกมือเหรอ
อะไรนะครับ
ไว้ออกทุกมือเหรอ
ออกออก
ใช่ออกอายุผมไงอายุผม
อายุเขาอายุเขา
ใช่
สามหนึ่งสามหนึ่ง
โอ้โห
โอเคนะคะ